บุคคลคนนั้นรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ และรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็น่าเชื่อถือได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้ตัดสินใจมาร่วมในพันธสัญญาด้วยกัน เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะมีโอกาสเข้ามาเกื้อหนุน เจือจุนช่วยเหลือกันและกันนะคะ ในสมัยของพันธสัญญาเดิมจนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปตามป่าตามเขา ถ้าเกิดว่ายิ่งไปแถวแอฟริกาหรือว่าแถบอเมริกาใต้นะคะที่เป็นอเมซอนหรืออะไรอย่างนั้น เขาจะมีการทำพันธสัญญาร่วมกันระหว่างเผ่าต่างๆด้วย และในพันธสัญญาตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการที่จะบ่งบอกถึงการเข้ามาเป็นพันธมิตรกันช่วยเหลือกันมอบชีวิตให้กับกันและกัน ในการทำพันธสัญญานั้นจะมีการกรีดเลือด จะมีการทำแผล ทำให้มันเป็นแผล เป็นรอยแผลเป็นเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นการย้ำเตือนตัวของคนคนนั้น ให้รู้ว่าฉันมีพันธสัญญาร่วมกับคนหนึ่งไว้ รวมทั้งที่จะให้คนอื่นๆได้รู้ด้วยว่านี่ฉันมีพันธสัญญากับอีกคนหนึ่งอยู่นะ มีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะว่ามีผู้รับใช้ท่านหนึ่งได้เดินทางเข้าไปในป่า และเขาจำเป็นที่จะต้องเข้าไปประกาศข่าวประเสริฐไปทำนู่นทำนี่งานของพระเจ้าในหมู่บ้าน ซึ่งรู้อยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่อันตราย ถ้าเข้าไปในป่าพวกนั้นเพราะว่ามันจะมีคนที่เป็นเผ่ามนุษย์กินคน แล้วก็จะมีเผ่าที่เขาไม่ยอมให้คนนอกเข้า เขาจะต้องทำร้าย โดยเฉพาะถ้าเป็นฝรั่งผิวขาวใส่ชุดสูทเข้าไปเนี่ยเสร็จแง่ๆอาหารเขาเลย ดังนั้นผู้รับใช้ท่านนี้ได้ตัดสินใจในการเดินทางเข้าไป และเข้าไปผูกมิตรกับหัวหน้าเผ่าทีละเผ่า ป่าแห่งหนึ่งมันใหญ่มาก แล้วมันก็จะมีเผ่าต่างๆกระจัดกระจายอยู่หลายที่ เขาเดินทางไปตรงนี้ที แล้วก็เข้าไปในลักษณะของเป็นมิตร เข้าไปเป็นมิตรกับเขา ยอมกินอาหารแปลกๆของเขา เรารู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเรายอมกินอาหารเขา เท่ากับเรายอมรับในตัวเขา เวลาคนมาบ้านเรา ถ้าเขาปฏิเสธไม่กินของเรา แสดงว่าเขาก็ไม่อยากจะคบเราสักเท่าไหร่ เหมือนกัน ผู้รับใช้ท่านนี้เมื่อเข้าไปผูกมิตรได้เรียบร้อยก็ขอกรีดพันธสัญญา เขาจะมีการกรีดที่ข้อมือ พอกรีดที่ข้อมือให้เลือดออก ฝ่ายของหัวหน้าเผ่าก็จะกรีดของเขาด้วย แล้วเขาจะต้องเอามาถูกัน ถูกันจนกระทั่งแผลมันติดไม่ได้ ถ้าเราเอามีดกรีดปกติเนี่ย เดี๋ยวแผลมันก็กลับมาเหมือนเดิม มันจะไม่มีรอยแผลเป็น ดังนั้นเขาต้องถูให้แผลมันเวอะ แล้วมันจะเป็นรอย นั่นคือเผ่าหนึ่งละ พอไปเผ่าต่อไป เผ่าต่อไป เผ่าต่อไป ผู้รับใช้ท่านนี้ทำอย่างนี้อยู่เสมอ เพื่อที่ว่าเขาจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ตรงนี้เป็นการบอกให้กับศัตรูรู้ เวลาที่ศัตรูมายกแขนเสื้อให้ดู ฉันทำพันธสัญญากับกี่เผ่ามาแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมาสู้กับฉัน คุณถูกยำแหลกลาน เพราะว่าหัวหน้าเผ่าเหล่านี้เป็นพันธมิตรทั้งนั้นเลย และยิ่งหัวหน้าเผ่าก็เห็นว่าโอ้คุณไปทำพันธสัญญากับเผ่านู้นเผ่านี้มาเหมือนกัน เขาเองก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูด้วย เขาก็ไม่อยากจะถูกยำ ดังนั้นพันธสัญญาตรงนี้มีส่วนในเรื่องของการให้ความปกป้องคุ้มครอง เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูนะคะว่าในสมัยพันธสัญญาเดิมพระเจ้าเริ่มต้นพันธสัญญากับมนุษย์เอาไว้อย่างไง เปิดดูนะคะในหนังสือปฐมกาลบทที่ 17 พันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับมนุษย์คนแรกเลยก็คือกับอับราฮัม ในตอนนั้นอับราฮัมได้เริ่มเดินทางติดตามพระเจ้ามาแล้วออกจากเมืองที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนั้นนับถือเจ้าอื่นเทพอื่น แต่ว่าพระเจ้าได้ทรงเข้ามาตรัสกับอับราฮัม อับราฮัมตัดสินใจตอนนั้นชื่ออับรามติดตามพระเจ้าออกมา เขาเชื่อในคำพูดของพระเจ้า การที่คนคนหนึ่งเชื่อในคำพูดของอีกบุคคลหนึ่งเท่ากับเป็นการเชื่อในตัวของบุคคลนั้นด้วย เป็นการเชื่อทั้งหมด นะคะ อับรามได้ติดตามพระเจ้ามาจนกระทั่งถึงวันที่พระเจ้าได้ทรงบอกว่าพระองค์จะทรงอวยพร จริงๆพระเจ้าสัญญาตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่จะให้เดินทางออกมา พระองค์บอกว่าออกมาเถอะ และเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรให้แก่เจ้า ใครอวยพรเจ้าเขาจะได้รับพร ใครสาปแช่งเจ้า เราก็จะแช่งคนคนนั้นด้วย แต่เมื่อถึงวันนะคะ ในปฐมกาลบทที่ 17 พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่า ในข้อ 1 เลยนะคะ เมื่ออายุอับรามได้ 99 ปี พระเจ้าทรงปรากฏแก่อับรามและตรัสแก่ท่านว่า เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนดีพร้อม เราจะทำพันธสัญญาของเราระหว่างเรากับเจ้า เราจะทวีพงศ์พันธุ์ของเจ้าให้มากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับอับรามไว้ในตอนนั้น และอับรามก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันนะคะ พอเราได้เข้ามาดู ย้อนกลับไปดูในบทที่ 15 นิดหนึ่งนะคะ ในบทที่ 15 นั่นจะเป็นเรื่องราวตอนที่พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับรามเลย อับรามตอนนั้นไม่มีลูกสักคนเดียว แต่ความที่เขาเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าเลือกที่จะให้เขาเป็นบิดาของบรรดาประชาชาติเพื่อที่พระเมสสิยาจะมา และเมื่อพระเมสสิยามาจะเป็นโอกาสที่จะมาถึงเราทั้งหลายได้ พระเจ้าจึงได้ให้อับรามนั้นได้เข้ามาร่วมในพันธสัญญากับพระองค์ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำเอาไว้นะคะ ในข้อ 6 บทที่ 15 ข้อ 6 นะคะ พระคัมภีร์บอกว่าอับรามก็เชื่อพระเจ้า ความเชื่อนั้นพระองค์ทรงนับว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน อับรามเชื่อในพระเจ้า อย่างที่ได้บอกไว้แล้วนะคะว่าเมื่อเราเชื่อในตัวของ เมื่อเชื่อในคำพูดของคนคนหนึ่งเท่ากับเรามีความเชื่อในตัวของบุคคลนั้นด้วย อับรามเชื่อพระเจ้า เชื่อแม้กระทั่งว่าพอพระเจ้าจะเริ่มทำพันธสัญญา เขาถือว่าเขามีตัวแทนแล้ว พระเจ้าได้ทรงเลือกพระเยซูให้มาเป็นตัวแทนให้ พระเจ้าได้ตรัสกับอับรามนะคะว่าเราคือพระเจ้าที่พาเจ้าออกจากเมืองเออร์ของชาวเคลเดีย เพื่อจะยกดินแดนนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า อับรามทูลว่าข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรว่าจะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ พระเจ้าจึงตรัสแก่อับรามว่าเอาลูกวัวตัวเมียอายุ3ปี แพะตัวเมียอายุ3ปี และแกะตัวผู้อายุ3ปี นกเขาตัวหนึ่งกับนกพิราบโตตัวหนึ่งมาให้เรา อับรามจึงนำสัตว์เหล่านี้มาถวายและผ่ากลางตัววางข้างละซีกตรงกัน แต่นกนั้นหาได้ผ่าไม่ แค่ตรงนี้ก่อนนะคะ วิธีการทำพันธสัญญานั้นเขาจำเป็นที่จะต้องเอาสัตว์ที่บริสุทธิ์สัตว์ที่พระเจ้าได้สั่งเอาไว้มาผ่าครึ่ง
สวัสดีครับ ใช่ครับสวัสดีครับ
ผ่าเป็น 2ชิ้น วางแยกออกจากกัน
เขากำลังเทศนาอยู่นะ
ในพิธีตรงนั้นเขาจะต้องมีการเดินรอบเป็นเลข8 แต่ละฝ่ายจะเริ่มต้นจากการที่หันหลังชนกันก่อน
ครับ สวัสดีครับ
แล้วเขาก็จะเดินเป็นเลข8 คนนู้นก็ไปฝั่งนู้น พอกลับมาที่เดิม คราวนี้จะหันหน้ามาเจอกันแล้ว เมื่อกลับหันหน้ากลับเข้ามาเจอกัน เขาจะมีการแลกสิ่งต่างๆที่เป็นของตัวเองให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง เขาจะแลกเสื้อคลุม เสื้อคลุมตรงนี้หมายถึงเรื่องของการที่เขานั้นมอบทั้งหมดตัวตนของเขา เรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์สินของเขามอบให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะแลกก็คือเขาจะแลกเข็มขัด เข็มขัดที่เอาไว้ห้อยมีดห้อยอะไรต่างๆที่เป็นอาวุธ แลกกับกันและกันเพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าต่อไปนี้อาวุธที่ข้าพเจ้ามี ข้าพเจ้าจะมีไว้เพื่อปกป้องท่าน ศัตรูของท่านก็คือศัตรูของข้าพเจ้าด้วย วันใดท่านมีปัญหาอะไรข้าพเจ้าจะจัดการดูแลแก้ไขร่วมเป็นร่วมตายด้วยกัน แล้วก็จะมีการยอมรับช่วยเหลือกันเรื่องของครอบครัว วันหนึ่งถ้าท่านจากไปครอบครัวทั้งหมดของท่านข้าพเจ้าจะดูแลเอง เลี้ยงจนลูกจนหลานจะเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี จะเลี้ยงเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นการแลกสิ่งต่างๆที่มีให้กับกัน และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะแลกกันก็คือแลกชื่อ เพื่อให้รู้ว่านี่แหละเป็นการมอบทั้งหมดตัวตนให้กับกันและกันจริงๆ เราจะเห็นได้ว่าจากตรงนี้นะคะ